เอ้ยการถอนสาวเฮ้ย การถอนผู้สาววะ เอ้ยหลาย สวัสดีครับแฟนคลับทุกคน วันนี้ จะพา บัวบานนะครับไป เห็นบาบักเสกหลายเห็นบาบักเสกหลายบัว จะไปวัดกันนะครับ วันนี้พระไม่มาบิณฑบาตครับแล้ว พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ได้อัญเชิญบัวบานเรา ไปวัด ท่านผู้ชม บัวบานเราจะเดินไปวัด ระยะทางประมาณ1 กิโลครับเดินจนขาเหนื่อยแน่วันนี้เดินไปกับ ที่ผูกก็ไม่ได้มานะแล้วใครจะจับบัวบานไว้บุญหลายนั่นเองครับผม โอ้ เสียกก็ไม่ได้มาครับเสียกอ่ะ เสกเขย่าแล้ว ไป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 
สงสัย ว่ามาใส่บาตรเนาะ
ไป มีแต่มะช้างครับ แต่ละคน เสกเทือดีดีกว่า
เสียงวะ
นี่สร้างเลย นี่บัวบานเราจะไปโชว์ตัวที่วัด บักบานยางซ้ายลูก ดูนะครับเจอ หินเข้าไปฮะ จะเดินเป็นไหม แน่แน่แน่ ปาดซ้ายปาดขวาปิ้ว ฮะ ชิดซ้ายชิดซ้าย หลายแต่หูสากนะเพื่อน ดึงเขามาใส่เร็ว เอาลูกเอา บัวบานกำลังเดินไปวัดนะครับ เดินไวแท้วะ <laughs> วันนี้อาบน้ำวี่นะครับ คุณตาอาบน้ำแต่เช้าเลยวันนี้ ที่จริงผมไม่ให้ไปนะครับวัดเนี่ย แต่คุณตา แต่ว่าหลวงตาเจ้าอาวาสโทรมาบอกว่าให้บัวบานไปนะครับ และคุณตาผมเป็นคน ชอบวัดไงครับผม บอกว่าบัวบานต้องไปให้ได้ ผมก็เลยไม่อยากจะขัดคุณตาเท่าไหร่นะ
7 โมง 8 โมง เอาไปใส่บาตรสิ
ครับผมเอาไปใส่บาตรครับผม
เฮ้ยจันจะไปแล้ว
เสก140วะ บัวบานเดินแบบเร่งรีบมากครับ ไม่เสกง่ายไม่ดีว่ะ โทรมาเร่งผมตั้งแต่เช้าเนี่ย แบบ ถึงกับแบบว่า อาบน้ำให้ช้างตัวเองเลยดูอะ <laughs> นี่คุณตาจัดการหมดเลยนะครับทุกอย่างเลยนะตั้งแต่อาบน้ำอาบท่า มาถึงปุ๊บไล่เสกขึ้นขี่มาเลยครับ แล้วก็บุญหลายจะเป็นคนจับช้างครับผม วันนี้ เมื่อวานออกงานไม่ได้ครับเพราะว่าช้างเยอะ แต่วันนี้น่าไม่มีช้างครับมี บัวบาน ชายเดี่ยวชายเดี่ยว ดูว่าเดินไวมากเลย ทำไมวันนี้เดินไวแปลกๆ ลิงขี่ช้างเรา เดินขาแบบขาทางครับ เดินขาทาง เว้ยเอง เสียวลูกเสียวรถบอก เดินช้าเลยลูก พ่อเดินไม่ทัน เรามาดูว่าตอนนี้เสก ใหญ่กว่าบัวบาน แต่สักวันหนึ่งบัวบานคงจะใหญ่กว่าเสกครับ ฝากทุกคนนะครับเป็น กำลังใจให้ บัวบานด้วยนะครับ เราก็มาดูท่าเดินไอ้หลายนะผม บัวบานกำลังดมเอ๊ะขี้ใครวะช้างที่ไหนมาขี้ไว้เยอะเลยเมื่อวาน ถ้าเดินบุญหลายกับถ้าเดินบัวบานนี่ จะมีเอกลักษณ์นะครับ ถ้าเดินบุญหลายก็ก้องจังก้องจัง <laughs> แซวเพื่อนนะผม เดินไวจังเลยพวกนี้นี่ บัวบานจะรีบไปทำบุญเหรอลูก ไปกินข้าวลูกข้าวเยอะเลย ข้าววัดลูกเอ้ยเสซ้ายเสขวานะ โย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 เซเซครับเซครับ ไปเป็นไง เอาละครับตาไปแล้วตาไปแล้ว ใส่บาตร เอาเดินยังไงน่ะ เอาตายแล้วตายแล้ว ลุกขึ้นเลยบักขี้โกงลุกขึ้นได้ดิ มาถือบักไร โอ้ยเดี๋ยว บักขี้โกงกันเลยมันก็ดีไหม หลบโลกเลยดิ โอ้ย เอาดิ ไปเอาไปคิวขี้โกงไป โอ้บักกัน หล่มไปซื้อดิไปย่างไปลูก มันล่มไปเลย ขี้โกงนะครับ มาถึงก็หยอกเสียกันแล้ว โอ้บักกันนี่ ไปลูกไปอย่ามานอนกลางถนนอายเขานี่ ไลฟ์สดอยู่อายเขานี่ บุญหลายจับช้างไงให้นอนเนี่ยโอ้น่ะดูอ่ะเครียดแล้วนี่เครียดแล้วนี่ หุย ผู้สาวไปใส่บาตร บัวบาน เอ็งอย่าสมองลูกอย่าสมอง สงสัยเหนื่อยครับงอแงไม่อยากไป อยู่ เดินมาอยู่ดีล้มปั๊บลงมาเลย เดิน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 ไงเดินเดินแน่แน่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว บัว ไล่ไล่ ไล่ย่างซ่าย่างซ่า เออย่างซ่า สร้างมันสิย่างไว้ นะครับถ้าเราเดินไวกับช้างช้างก็จะเดินไวนะครับ <sighs> เดินก็ไม่ไกลหรอกวันนี้เขาเดินแบบไม่ แวะซ้ายแวะขวาไงมันก็เลยทำให้ว่า ไวนะครับแป๊บเดียวก็ถึงวัด แต่ <laughs> ผมชอบตะกี้มากเลยเดินมา อยู่มันทำไมขาแปลกๆมาบลงนะครับเสกนี่เตรียมโดดเลย <laughs> เสกนี่เตรียมสละยานก่อนเพื่อนเลยเสกนี่ ไปลูกไปโอ้ยหนอ แต่ไม่ไง ครับก็จะมีแต่ญาติพี่น้องกัน ผมไม่เดินนำหน้าเขาไม่ได้นะครับถ้าเดินนี่เขาจะ วิ่งไหวเลย ใจเย็นใจเย็นลูกเฮ้ย ใจเย็นหลายใจเย็น เอางี้นะผม เรา12 นาทีแล้ว แต่เราจะย้ายไลฟ์สดนะครับเมื่อวานใส่บาตรไปไว้นี่อีกไลฟ์สดหน้านะฮะ เดี๋ยวมันจะตัดทำให้ท่านผู้ชมนี่หงุดหงิดเพราะว่า เข้ามาที่วัดสัญญาณไม่ค่อยมี นะครับ เราไปดูในคลิปต่อไปกันครับสวัสดีครับ